สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่วนเวียนอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลย
สวัสดีค่ะ เรื่องข้อมูลกับสถิติใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ที่เราได้ยินกันแทบทุกวันเลยนะ ไม่ว่าจะเรื่องการลดน้ำหนัก การใช้มือถือ
การเลือกซื้อของก็ด้วย
ใช่ใช่หรือแม้แต่ข่าว PM 2.5 ปริมาณน้ำฝน เรื่องใหญ่ ๆ อย่างนโยบายสาธารณะก็มี
ใช่ค่ะ คือสถิติเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากเลยนะคะ ที่ช่วยให้เราเข้าใจจัดการแล้วก็ตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น
โดยใช้ข้อมูลเป็นวัตถุดิบหลักใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆ ก็อย่างพยากรณ์อากาศ หรือเวลาธุรกิจเขาใช้ข้อมูลลูกค้ามาวิเคราะห์ แบบปรับปรุงสินค้าบริการอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ มันคือการเอาตัวเลขข้อมูลพวกนั้นมาแปลงให้เป็นความรู้ที่เราเอาไปใช้ต่อได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มตรงนี้กันเลยดีกว่า ก่อนจะไปถึงสถิติที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกเนี่ย ไอ้เจ้าข้อมูลดิบๆที่ว่า มันคืออะไรกันแน่ครับ แล้วเราไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนกัน
ได้เลยค่ะ เริ่มที่คำถามแรกเลยเนาะข้อมูลหรือ Data เนี่ย ถ้าให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ มันก็คือข้อเท็จจริง fact
ข้อเท็จจริง
ใช่ค่ะ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจ ซึ่งรูปแบบมันก็หลากหลายมาก อาจจะเป็นตัวอักษร
เช่น ชื่อคน
ใช่ค่ะ ชื่อคน ชื่อสถานที่ หรือเป็นตัวเลขก็ได้ อย่างอายุ คะแนนสอบจำนวนคน
ปริมาณน้ำฝนที่เราพูดถึงตอนต้น
อืม ใช่เลย หรือแม้แต่รูปภาพ เสียง วิดีโอ พวกนี้ก็เป็นข้อมูลได้หมดเลยค่ะ
หมายความว่าอะไรก็ได้ที่เราบันทึกเก็บไว้ได้ แล้วมันมีความหมายในตัวมันเอง อย่างชื่อสกุล อายุ เพศที่ว่ามาก็คือข้อมูลหมดเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ ทีนี้เนี่ยพอเรามีข้อมูลแล้ว เพื่อให้จัดการวิเคราะห์มันง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น เขาก็จะมีการแบ่งประเภทข้อมูลกัน
อ๋อ มีแบ่งประเภทด้วย
ใช่ค่ะ ที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือแบ่งตามลักษณะของข้อมูล อันนี้สำคัญมากนะคะสำหรับการเลือกวิธีวิเคราะห์ทางสถิติที่เหมาะสมต่อไป
แบ่งตามลักษณะ มีแบบไหนบ้างครับ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
หลักๆ เลยนะคะมี 2 แบบค่ะ คือข้อมูลเชิงปริมาณ หรือ quantitative data
เชิงปริมาณ
ค่ะ อันนี้คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขจริง ๆ เลยที่มันบอกปริมาณบอกขนาด แล้วก็เอาไปคำนวณต่อทางคณิตศาสตร์ หรือทางสถิติได้โดยตรง
เช่นพวกเงินเดือน คะแนนส่วนสูง น้ำหนักอุณหภูมิอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ พวกนี้เราเอาไปหาค่าเฉลี่ย หาผลรวมได้ มีความหมาย
กับอีกแบบก็น่าจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพหรือ qualitative data ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลเชิงคุณภาพ อันนี้จะเน้นอธิบายลักษณะ คุณสมบัติหรือสถานะ มันไม่ได้อยู่ในรูปตัวเลขที่แบบเอาไปบวกลบคูณหารตรงๆได้
ถึงแม้บางทีจะเห็นเป็นเลขก็เถอะ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นเพศ บางทีเราให้ชายเท่ากับ 1 หญิงเท่ากับ 2 แต่เราเอา 1 plus 2 มันไม่มีความหมายอะไรทางสถิติ หรืออย่างที่อยู่ เบอร์โทร ความคิดเห็นต่าง
ระดับความพึงพอใจ น้อย ปานกลางมาก
ๆ ใช่เลยค่ะ พวกนั้นล่ะค่ะคือเชิงคุณภาพ การแยก 2 อย่างนี้สำคัญมาก เพราะว่าเครื่องมือทางสถิติที่เราจะใช้กับข้อมูลแต่ละแบบเนี่ยมันต่างกันเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แยกเพื่อจะได้เลือกวิธีวิเคราะห์ให้ถูก นอกจากแบ่งตามลักษณะข้อมูลแล้วยังมีวิธีแบ่งแบบอื่นอีกไหมครับ
มีอีกเกณฑ์หนึ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ คือแบ่งตามแหล่งที่มา
แหล่งที่มา
ค่ะ เป็นข้อมูลปฐมภูมิ primary data กับข้อมูลทุติยภูมิ secondary data
ปฐมภูมิ ฟังดูเหมือนเป็นข้อมูลแบบ เก็บมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลย ข้อมูลปฐมภูมิก็คือข้อมูลที่เราลงมือเก็บรวบรวมขึ้นมาใหม่เองเลยค่ะ โดยตรงจากแหล่งข้อมูลเลยนะ เพื่อตอบคำถามที่เราอยากรู้โดยเฉพาะ
เช่น อยากรู้ว่าลูกค้าคิดยังไงกับสินค้าใหม่ก็ไปถามเองเลย
ถูกค่ะ ไปทำสำรวจไปสัมภาษณ์ลูกค้าเองเลย ข้อดีคือมันตรงประเด็นมากๆ แล้วก็น่าจะเชื่อถือได้สูงแต่
แต่ก็ต้องใช้เวลาใช้แรงใช้เงินเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ ต้องแลกมาด้วยเวลาและค่าใช้จ่าย
ในขณะที่ข้อมูลทุติยภูมิ secondary data อันนี้ก็คือข้อมูลที่คนอื่น หรือหน่วยงานอื่นเขาเก็บไว้ให้แล้ว เราแค่ไปหยิบมาใช้ต่อ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างพวกรายงานสถิติต่างๆ จากหน่วยงานรัฐ จากเว็บ หรือผลวิจัยเก่าๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ ดูสะดวกกว่าเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ มันสะดวกกว่าประหยัดกว่ามากจริง ๆ แต่ว่ามันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
คือเราต้องตรวจสอบให้ดีๆ ค่ะ ว่าข้อมูลนั้นมันเชื่อถือได้แค่ไหน เก่าไปหรือยัง แล้วเขาเก็บมาด้วยวัตถุประสงค์อะไร
อ๋อ วัตถุประสงค์เดิมอาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือมันตรงกับสิ่งที่เราต้องการวิเคราะห์จริง ๆ หรือเปล่า เพราะบางทีข้อมูลที่เก็บมาเพื่อเรื่องหนึ่งอาจจะไม่ได้ละเอียดพอ หรือไม่ได้ครอบคลุมพอสำหรับอีกเรื่องก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าการจะเลือกใช้ข้อมูลปฐมภูมิ หรือทุติยภูมินี่ ก็มีผลกับผลลัพธ์ ความน่าเชื่อถือของการวิเคราะห์เราเยอะเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าโอเค ต้องเก็บข้อมูลปฐมภูมิเองล่ะครับ มันมีวิธีเก็บข้อมูลแบบไหนบ้างครับ หรือ Data Life Cycle วงจรชีวิตข้อมูล
ใช่ค่ะ คือพอข้อมูลมันเกิดขึ้น generation ขั้นตอนต่อมาก็คือการรวบรวม collection เนี่ยแหละค่ะ วิธีการเก็บข้อมูลปฐมภูมิที่นิยมใช้กันก็มีหลักๆ อยู่หลายอย่างนะคะ
ที่คุ้นๆกันสุดก็น่าจะเป็นการสำรวจ survey ไหมครับ ที่ใช้แบบสอบถามหรือโทรไปสัมภาษณ์
ใช่เลยค่ะ การสำรวจนี่เหมาะมากกับการเก็บข้อมูลความคิดเห็น ทัศนคติหรือข้อมูลส่วนตัวจากคนเยอะๆ อีกวิธีหนึ่งก็คือการสังเกต observation
สังเกต
ค่ะ อันนี้คือการเฝ้าดูแล้วก็บันทึกพฤติกรรมหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ เลย
แบบแอบดู
อาจจะเป็นการสังเกตในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติเลยค่ะ โดยที่ผู้วิจัยพยายามไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว หรืออาจจะเป็นการสังเกตแบบมีโครงสร้างที่เรากำหนดสถานการณ์หรือปัจจัยบางอย่างไว้ แล้วดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น
สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าพอเปลี่ยนการจัดร้านใหม่แล้วเนี่ย ลูกค้าเดินดูของนานขึ้นไหม การไปยืนสังเกตพฤติกรรมเขาจริง ๆ น่าจะให้ข้อมูลที่จริงกว่าแค่ถามความเห็นเฉยๆนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ความท้าทายก็คือ
ทำยังไงไม่ให้เขารู้ตัวหรือพฤติกรรมเปลี่ยนไปเพราะเราไปยืนดู
นั่นแหละค่ะ คือความท้าทายของการสังเกตเลย ผู้วิจัยต้องพยายามทำให้เป็นธรรมชาติที่สุด หรือถ้าต้องเข้าไปมีส่วนร่วม ก็ต้องระวังอคติของตัวเองด้วย ส่วนวิธีสุดท้ายที่แบบเข้มข้นทางวิทยาศาสตร์หน่อยก็คือการทดลอง
Experiment.
ใช่ค่ะ วิธีนี้จะมีการออกแบบการทดลองเลยค่ะ เพื่อจะศึกษาความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลระหว่างตัวแปรต่าง
อ๋อ มีการควบคุมปัจจัย
ๆใช่ค่ะ จะมีการควบคุมปัจจัยต่างๆ อย่างรัดกุมเลย เพื่อจะดูว่าการเปลี่ยนแปลงตัวแปรต้น หรือสิ่งที่เราจัดกระทำลงไปเนี่ย มันส่งผลต่อตัวแปรตามหรือผลลัพธ์ที่เราวัดอย่างไรบ้าง
เช่น ทดลองยาใหม่เทียบกับยาหลอก
ถูกต้องค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ จะเห็นภาพชัด
ชัดเจนเลยครับ วันนี้เราได้ปูพื้นฐานกันแน่นมาก ๆ เลย ตั้งแต่ความหมายของข้อมูล การแบ่งประเภทข้อมูลทั้งเชิงปริมาณเชิงคุณภาพ
ค่ะ แล้วก็แบ่งตามแหล่งที่มาด้วย
ใช่ครับ เป็นปฐมภูมิกับทุติยภูมิ ซึ่งแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันไป จนมาถึงวิธีการเก็บข้อมูลปฐมภูมิ ทั้งสำรวจ สังเกต ทดลอง
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาข้อมูลไปวิเคราะห์ไปใช้ประโยชน์ด้วยสถิติต่อไป
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีสิ่งสำคัญที่อยากฝากให้ลองคิดตามกันต่อนะคะ ก็คือว่าวิธีการเก็บข้อมูลที่เราเลือกใช้นะคะ มันมีผลอย่างมากเลยนะ ต่อภาพความจริงที่เราได้รับจากข้อมูลชุดนั้น
อืม น่าคิดครับ
ลองคิดดูเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าเราอยากรู้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่มันอ่อนไหวมาก ๆ การใช้แบบสอบถามที่คนตอบอาจจะไม่กล้าตอบตรงๆ เทียบกับการที่เราไปแอบสังเกตพฤติกรรมเขาทางอ้อม หรือไปวิเคราะห์จากข้อมูลแหล่งอื่นแทนเนี่ย มันจะให้ข้อสรุปเหมือนหรือต่างกัน
แล้วความจริงที่ดีที่สุดสำหรับคำถามของเรา มันควรจะมาจากข้อมูลแบบไหนกันแน่
ใช่ค่ะ นี่เป็นคำถามที่น่าขบคิดอยู่เสมอเลยเวลาที่เราต้องทำงานกับข้อมูลหรือต้องไปตีความสถิติต่างๆ รอบตัวเราอะค่ะ